สวัสดีจ้า พ้อกันอีกแล้วจ้ากับช่องสะใภ้เมืองเบียร์พาเฮ็ดพากินเนาะจ้า มาจ้ามื้อนี้สิพามาเฮ็ดแหนมปลาส้มจ้า หรือว่าปลาส้มที่เฮาซื้อกินอยู่นำตลาดนัดจ้า นำตามรถลูกชิ้นหรือว่ารถอิหยังเนาะจ้า ที่เขาขายอยู่นำตามตลาดนำเมืองไทยเฮาจ้า สูตรนี้เป็นสูตรการสร้างรายได้ได้เด้อจ้า ผู้ใดสิไปเฮ็ดขายก็สามารถทำขายได้จ้า รับประกันจ้า แล้วก็สร้างรายได้ให้เจ้าของได้เป็นกอบเป็นกำนำจ้า ต้นทุนบ่แพงจ้า เฮามาเบิ่งมื้อนี้ส่วนผสมมีอิหยังแหน่จ้า มื้อนี้สิขอเว้าเป็นภาษากลางนำเนาะจ้า ส่วนผสมวันนี้จะมีเนื้อปลาจ้ะ เนื้อปลาบด กระเทียมสับละเอียด หรือว่ากระเทียมบดนะคะ อันนี้จะเป็นแป้งค่ะ แป้งมันค่ะ อันนี้จะเป็นชูรสค่ะ อันนี้จะเป็นรสดี เกลือ น้ำตาล แล้วก็ข้าวสุกค่ะ จะเป็นข้าวเหนียวหรือข้าวสวยก็ได้นะคะ แล้วก็อันนี้อุปกรณ์เอาไว้ห่อค่ะ สูตรตรงนี้ใครจะไม่ใส่แป้งมันก็ได้นะคะ แล้วก็คนที่ไม่ชอบใส่ชูรส ไม่ทานชูรสก็ไม่ต้องใส่ค่ะ สำหรับสูตรนี้เรามาทำการปรุงกันเลยนะคะ มารับชมกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราใส่แป้งมันลงไปค่ะ แป้งที่เราเตรียมไว้ค่ะ จะเป็นแป้งมัน แป้งข้าวเจ้าก็ได้ค่ะ นี่ก็จะเป็นน้ำตาลนะคะ น้ำตาลแล้วก็เกลือค่ะ ส่วนนี้จะเป็นชูรสกับรสดีนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ส่วนนี้จะเป็นกระเทียมสับค่ะ เสร็จแล้วเราใส่ข้าวสวยลงไปค่ะ หรือว่าข้าวเหนียวก็ได้ค่ะ การทำจะขึ้นอยู่ว่ามันจะเน่าไม่เน่าอยู่กับการผสมของเราค่ะ ถ้าเกิดเราคลุกเคล้าเครื่องให้มันเข้ากัน ให้ถึงเครื่องให้ถึงหมดทุกอย่าง จะไม่มีการเสียเลยค่ะ สูตรนี้ทำง่ายๆค่ะ เนี่ยค่ะ คลุกเคล้าให้ละเอียด ข้าวให้เราให้เราผสมให้เราทำการผสมกันให้มันจนแบบ ไม่ให้ไม่ให้เห็นเม็ดข้าวเลยนะคะ จะเป็นการดีอีกอย่างหนึ่ง ทำการผสมเขาจนเกิดการเหนียวตัวนะคะ จนเหนียวเลย ค่อยจะได้ที่ค่ะ พอเรานวดเสร็จแล้วนะคะ นวดจนเขาเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกัน เสร็จแล้วให้เราชิมดูนะคะ ชิมดูว่ารสชาติได้พอดีไหม อย่าให้เค็มมากนะคะ อย่าให้จืดมาก ถ้าเค็มมากก็จะทำให้แหนมปลาส้มเราจะไม่เป็นค่ะ หลังจากนั้นเราก็ทำการห่อ แล้วก็เก็บใส่พัดเอ่อบรรจุให้ไม่ให้มีอากาศเข้านะคะ ประมาณ สี่ถึงห้า วันค่ะ เอ่อขั้นตอนนี้ต้องขอโทษทีด้วยนะคะ พอดีว่าคลิปวิดีโอหายไปค่ะ ตอนช่วงที่ห่อค่ะ หลังจากนั้นเรามาเจอกันตอนที่มันเป็นแล้วเลยนะคะ สวัสดีจ้า กลับมาแล้วนะคะ กับการที่เราทำแหนมปลาส้มวันนั้นนะคะ นี่ค่ะ ก็ประมาณวันนั้นที่ทำก็จะเป็นวันเสาร์นะคะ เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารนะคะ วันนี้วันพุธห้าวันค่ะ ครบห้าวันพอดีค่ะ แหนมที่เราทำวันนั้นค่ะ ออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กำลังเปรี้ยวได้ที่เลยค่ะ อากาศมันหนาวนะคะ อยู่ที่เยอรมัน มันก็เลยต้องใช้เวลาหลายวัน แต่ถ้าเกิดเป็นบ้านเราเมืองไทยอากาศร้อนๆ ก็อยู่ประมาณสามวันก็จะได้กินแล้วค่ะ สองสามวันเนาะ มันก็เปรี้ยวแล้ว สามวันสี่วัน วันนี้จะมาทอดให้ชมนะคะ ผลที่ออกมาที่เราได้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ปลาจะเนื้อแน่นค่ะ อันนี้เป็นแบบแผ่นค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวฟ้าจะมาทำการทอดให้ดูนะคะ ว่าทอดออกมาแล้วจะน่ากินไหม เพราะว่าสูตรนี้นะคะ เราจะทำจะคล้ายคลึงกันเลยกับแหนมเจ้าดังๆที่เขาทำแหนมใหญ่ๆที่บ้านเราที่เราซื้อซื้อกินตามรถเอ่อลูกชิ้นปิ้งนะคะ ลูกชิ้นย่าง ลูกชิ้นทอด จะเป็นแบบนี้ค่ะ เขาจะไม่ใส่ข้าวให้เราหรอกค่ะ ส่วนมากจะมีแต่แป้งทั้งนั้น มามาค่ะ เดี๋ยวจะทำการทอดให้ดูนะคะ น้ำมันได้ที่แล้วนะคะ เราเอาลงเลยค่ะ ไม่ต้องให้น้ำมันร้อนมากนะคะ ป้าจะทอดแผ่นก่อนนะคะ แบบแผ่นก่อน ทอดให้จนเหลืองจน เอ่อ ได้สีที่เราชอบนะคะ ใครชอบทานสีไหนก็เอาตามสีที่เราชอบแล้วก็เอาขึ้นเลยนะคะ พอทอดเสร็จแล้วทีนี้เรามาดูกันค่ะ ตอนจัดจานเลยเนาะ ทอดให้ดูแล้ว มาชมกันอีกรอบตอนจัดจานนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆหลังจากที่เราทอดเสร็จแล้วนะคะ เป็นยังไงคะ น่าทานไหมคะ มามาค่ะ รับชมกันเลยค่ะ นี่แหละค่ะ แหนมปลาส้มนะคะ หรือว่าแหนมปลาเราทำของเราได้อย่างนี้นะคะ ใครจะทำขายหรือว่าทำกินในบ้าน บอกเลยว่าปัวมากๆค่ะ เราไม่ต้องไปซื้อเขานะคะ เพราะทำของเราสะอาดปลอดภัยค่ะ ไม่ต้องใส่สารเร่ง ให้ให้ไม่มันเอ่อ เปรี้ยวเร็วนะคะ อย่างนี้สะอาดปลอดภัยดีค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ช่องสะใภ้เมืองเบียร์พาเฮ็ดพากินด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กันต่อและกันคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ